ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เซนในการทำงานอย่างเซียน เขียนโดยคุณดังตฤณ เป็นสุขกับการน้อมให้อย่างอ่อนโยน ยากเย็นอะไรขนาดนี้น่า คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก คิดจากความว่าง คิดไม่ได้อาจเพราะไม่ได้คิด แต่ไปติดอยู่กับอารมณ์ว้าวุ่นท่าเดียว รสของเซนคือรสของความว่าง แต่ไม่ใช่เปล่าศูนย์ไร้แก่นสาร ทว่าว่างอย่างเป็นฐานของความฉลาดขั้นสูงสุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะฉลาดได้ เซนไม่ใช่ความฉลาด แต่เป็นพื้นที่กว้างโล่ง ให้ความฉลาดปรากฏชัด แม้ผู้มาถึงเพียงต้นทางแห่งเซน ก็อาจรู้สึกว่าฐานแห่งความว่างในตน เอื้อให้ความฉลาดฉายแสง หรือแสดงปัญญาอย่างรวดเร็วกว่าที่เคย ความฉลาดเยี่ยงมนุษย์มักวัดกันด้วยกำแพงปัญหา ยิ่งทำลายกำแพงได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงอานุภาพแหลมคมทางความฉลาดมากขึ้นเท่านั้น แต่ที่คนเราแก้ปัญหาไม่ได้ หรือแก้ได้เชื่องช้า บางทีไม่ใช่เหตุเพราะสมองไม่โต แต่เป็นเพราะจิตเล็ก ไม่ค่อยเหลือที่ว่างให้กับทางออกของปัญหาสักเท่าไหร่ เมื่อจิตไม่ค่อยเหลือพื้นที่ว่าง ก็เหมือนเวทีคับแคบ รกของ ไม่มีพื้นที่ให้กระโดดโลดเต้นแสดงความสามารถ เมื่อแสดงความสามารถไม่ได้ จะต่างอะไรกับไม่มีความสามารถเล่า หลายคนรู้สึกอยู่ในส่วนลึกว่าตนเองเป็นคนมีความสามารถฉลาดคิด แต่เหมือนมีอะไรฉุดจิตฉุดใจ ยื้อแขนยื้อขา หรือเหมือนถูกบางสิ่งตรึงไว้ให้โง่อยู่กับที่ ออกตัวไปไหนไม่รอดสักที จนไม่รู้จะตัดสินตนเองอย่างไรถูกว่าเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาดกันแน่ มนุษย์มีความฉลาดแต่บางทีอาจประสบภาวะเส้นผมบังภูเขา คือมีความวุ่นวายใจกีดกันสกัดกั้นความฉลาดอยู่ ถามตัวเองง่ายๆก่อนคิด เกิดอะไรขึ้นกับจิตใจ วุ่นก่อนคิดหรือว่างก่อนคิด ถามตัวเองเป็นความจริงไหม ตอนที่คิดไม่ออกหรือทำอะไรไม่ถูก หรือไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หาใช่เพราะคุณคิดไม่ได้ แต่เป็นเพราะไม่ได้คิดต่างหาก คุณแค่กำลังปั่นป่วน วุ่นวายใจเกินกว่าที่จะคิด วุ่นก่อนคิดเรียกว่าคิดจากความวุ่น ตอนคิดจากความวุ่นจิตจะเต็มไปด้วยความอลหม่าน สับสน มองไม่เห็นต้นทาง มองไม่เห็นปลายทาง พร้อมจะกระโดดจากจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่งแบบไร้ลำดับ กับทั้งพร้อมจะวกวนอยู่แถวๆจุดเริ่มต้น ด้วยความคาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์พาคุณกระโจนไปถึงจุดสุดท้ายได้ทันที เมื่อวุ่นวายจนเคลื่อนไหวไม่ถูก เมื่อผูกใจไว้กับความวุ่นวายไม่ว่างเว้น จึงไม่แปลกที่คุณจะรู้สึกเหมือนถูกยื้อแขนยื้อขา ใจหนึ่งอยากลงมือทำงาน แต่อีกใจกลับอยากเมินให้ไกล ถลายไปทำอย่างอื่นก่อน หรือทิ้งงานไว้กลางคันเสียเลย คราวหน้าถ้าต้องด่วนกระโจนเข้าแก้ปัญหา หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา ทั้งที่รู้สึกว่าไม่พร้อม ให้สำรวจดูว่าในใจเกิดความว้าวุ่นแค่ไหน หากรู้สึกถึงจิตใจในตน และหากยอมรับได้ตามจริงว่าว้าวุ่น จะเกิดปรากฏการณ์ล่องหนหายไปของความว้าวุ่น แทนที่ด้วยความรู้สึกวายว่างอย่างง่ายดาย เหลือแต่กายที่นั่งอยู่ เหลือแต่กายที่ยืนอยู่ อย่างรู้ว่าไม่วุ่นแล้ว ว่างก่อนคิด นั่นแหละคิดจากความว่าง ว่างแล้วค่อยลงมือทำงาน จะเหมือนทำงานโดยสะดวก ไร้สิ่งกีดขวาง กับทั้งมีเวลาเหลือเฟือที่จะจัดการแก้ปัญหาต่างๆด้วยความใจเย็น ด้วยความรู้สึกโล่งว่างในใจแล้วค่อยคิด จะทำให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าขั้นแรกต้องทำอย่างไร หากไม่รู้ก็ต้องเริ่มต้นจากการหาความรู้ รู้ให้ได้ว่าจะต้องถามใคร รู้ให้ได้ว่าจะค้นคว้าจากไหน หากรู้แล้วแต่หาคำพูดไม่ได้ ก็ต้องเริ่มต้นจากการเห็นภาพในใจให้ชัด ว่าคุณต้องการทำอะไรให้เกิด และอะไรที่จะเกิดนั้นควรมีหน้าตาแบบไหน หากภาพในใจไม่ชัดก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ชัดเจน จับต้องได้จริง โดยอาจพูดกับตัวเองเบาๆ แต่ชัดถ้อยชัดคำว่าคุณต้องการอะไร เช่น ฉันจะทำให้เขาเริ่มเข้าใจด้วยประโยคแรกสั้นๆ ง่ายๆ หลังจากพูดกับตัวเองจบลองสำรวจเข้ามาในใจ คุณจะรู้สึกว่าได้โจทย์ที่แจ่มชัด กับทั้งเป้าหมายดูมีน้ำหนักไม่เลื่อนลอย รวมทั้งรู้สึกเหมือนมีความสบายใจแทนที่ความว้าวุ่นที่สูญเปล่า คำตอบที่ต้องการอาจผุดขึ้นมาเฉยๆ แบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ จากความโล่งสบายใจนั่นเอง ถ้าจำได้แม่นว่าความว่างที่ช่วยให้คิดออกหน้าตาเป็นอย่างไร และความวุ่นที่กดดันให้คิดไม่ออก หน้าตาต่างไปแค่ไหน นั่นแหละเท่ากับคุณได้แม่บททางจิต ในการทะลวงผ่านปัญหาทุกด่านแบบครอบจักรวาลแล้ว แต่แม้เข้าใจหลักการว่างก่อนคิดได้ดีเพียงใด หรือกระทั่งเริ่มคิดจากความว่างได้บ้างแล้ว แต่นิสัยอันเป็นอุปสรรคทางความว่างหลายๆอย่างที่สั่งสมไว้ ก็อาจห้ามคุณจากการเข้าถึงความว่างได้ในหลายโอกาส ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จำเป็นต้องแก้ที่ต้นตอ กล้าเผชิญหน้ากับความจริงว่าคุณกำลังฝังตัวอยู่กับนิสัยชนิดใด บางคนพอเจอข้อผิดพลาดเมื่อใด ในหัวจะหาคนผิดทันที และวนเวียนอยู่แต่จะคิดสืบหาคนผิดไม่เลิก จนไม่เหลือพื้นที่ในหัวให้คิดหาทางออกใดๆเลย แม้แวบคิดหาทางออกได้ห้านาที ก็วกกลับไปคิดถึงคนผิดเสียห้าสิบนาที บางคนพอเกิดข้อติดขัดก็สะสมความเคยชินที่จะผละตัวออก เพิกเฉย เย็นชา ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ในใจทึบแน่นไปด้วยวิธีคิดแบบไม่อยากจะรับผิดชอบ หรือไม่อยากทำให้เสร็จ กระทั่งปักใจคิดว่าช่างมันไม่ต้องรับผิดชอบให้เสร็จก็ได้ บางคนไม่มีข้อติดขัดภายนอก อีกทั้งมีเวลาเหลือเฟือให้จัดการกับภาระตรงหน้า จนกลายเป็นเกิดอุปสรรคภายในคือใจคิดแต่ว่าไม่มีอะไรต้องห่วง และอีกนานกว่าจะจำเป็นต้องทำ ถ้าคุณเป็นพวกมีอิสระมากแล้วประจุความคิดไม่ห่วง ไม่ทำอะไรเลยไว้ในใจมากๆ ในที่สุดก็จะไม่อยากห่วง และไม่อยากทำอะไรเอาเลยจริงๆ เพื่อให้ใจว่างจากอุปสรรคต่างๆ ขอให้ระลึกว่าไม่มีทางลัด ไม่มีทางเลี่ยง คุณจำเป็นต้องยอมรับณจุดเกิดอุปสรรคของความว่าง ถ้าเกิดข้อผิดพลาดแล้วชินที่จะคิดหาคนผิด คุณต้องฝึกนิสัยทางความคิดใหม่ทันที แทนที่นิสัยทางความคิดเดิมให้ได้ทุกครั้ง เช่น คนผิดเอาไว้ทีหลัง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ก่อน แก้ได้แล้วค่อยจัดการกับคนผิด ถ้าปลงความคิดได้จริง แต่ละครั้งใจจะว่างขึ้นมาขณะหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นขณะใหญ่พอจะชวนให้คุณคิดเดินหน้าแก้ปัญหาได้สำเร็จ และเมื่อแก้ได้สำเร็จจริง คุณค่อยเห็นชัดว่าแก้ปัญหาลุล่วงเมื่อใด คนผิดจะดูผิดน้อยลงกว่าเดิมมาก อาจมากพอจะทำให้เต็มใจยอมรับว่าไม่ได้มีใครผิดอยู่คนเดียว และแม้คุณเองก็มีส่วนผิดอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดข้อติดขัดแล้วชินที่จะคิดปลีกตัวไม่รับผิดชอบ ไม่อยากสานต่อให้เสร็จ คุณต้องฝึกนิสัยทางความคิดใหม่ทันที แทนที่นิสัยทางความคิดเดิมให้ได้ทุกครั้ง เช่น ถ้าไม่ไปให้ถึงที่หมาย ก็เหมือนขี้แพ้ที่ยอมนั่งกลางทาง คุณจะเห็นสภาพมืออ่อนเท้าอ่อนของตัวเองว่า เหมือนขี้แพ้กลางทางจริงๆ และณเวลาที่เห็น ใจจะว่างขึ้นมาขณะหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นขณะใหญ่พอจะชวนให้ลุกขึ้นเดินหน้าต่อ แล้วหลังจากนั้นคุณจะเห็นได้ชัดว่าการแก้ไขข้อติดขัดก็คือการต่อสู้ สู้ทีละชั่วโมง สู้ทีละวัน จนในที่สุดก็เกิดพลังของนักสู้ สามารถทำลายอุปสรรค บังเกิดความรู้สึกเหมือนคนวิ่งปรี่เข้าสู่เส้นชัยจนได้ ถ้าเหลือเวลามากเกินไปแล้วชินที่จะคิดทะเลถลายไปทำเรื่องเหลวไหลไร้แก่นสาร คุณต้องฝึกนิสัยทางความคิดใหม่ทันที แทนที่นิสัยทางความคิดเดิมให้ได้ทุกครั้ง เช่น หากมีเวลาเพื่อสะสมความประมาทมากนัก ก็หันมาขีดเส้นตายใหม่ให้ตัวเองเลิกประมาทจะดีกว่า จากสองสัปดาห์เหลือสองวัน ใจจะว่างขึ้นมาขณะหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นขณะใหญ่พอจะชวนให้คุณสิ้นความประมาท รีบทำงานด้วยความเย็นใจ ซึ่งเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นจริง คุณจะเห็นว่าเวลาที่เหลือหลังจากงานเสร็จ อาจเป็นเวลาที่มีไว้สำหรับทำให้งานสมบูรณ์ขึ้น หรืออย่างน้อยก็ดีขึ้นจนต้องย้อนกลับมาขอบคุณความไม่ประมาทของตัวเอง คิดอย่างไรแล้วว่างจากอุปสรรค ความคิดนั้นอยู่บนวิถีแห่งเซน พอว่างจากอุปสรรคทางความคิดแล้วคิดใหม่ คุณจะพบว่าความคิดใหม่นั้นถูกยิ่ง หรืออาจกล่าวว่าวิถีแห่งเซนสร้างความคิดนั้นขึ้นมาก็ได้ กลับมาติดตามรับฟัง เซนในการทำงานอย่างเซียน เขียนโดยคุณดังตฤณ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ